วันนี้พามาดูจิ้งจกยุคแรก ๆ ของประเทศไทย ที่กล่าวกันว่าเสกจนจิ้งจกกระโดดติดกันได้ ด้วย skill การหล่อโลหะสวยคลาสสิกราวกับพระหล่อสายวัดสุทัศน์ไม่มีผิดเพี้ยน พระดีพระเก่งที่น้อยคนจะรู้ และพระที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือจิ้งจกคู่มหาลาภหลวงปู่ชูวัดหนองโรงอย่างที่ผมบอกไปนะครับจิ้งจกยุคแรกหลวงปู่ชู การหล่อโลหะผิวพรรณวรรณะน่าจะได้ช่างฝีมือดีราวกับเอาช่างวัดสุทัศน์มาหล่อเองใครจะรู้ครับว่าหลวงปู่ชูนั้นคือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาจิ้งจกมหาเสน่ห์ให้แก่หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปู่ชูหนองโรงเป็นคณาจารย์ผู้คงแก่เรียน รอบรู้สรรพวิชาพุทธาคมทุกแขนง จนได้สมญานามจากคณาจารย์ด้วยกันว่าตู้คัมภีร์เคลื่อนที่ดีๆนี่เองครับร่ำเรียนมาเยอะฝึกมามากจนหลายท่านอาจจะมองว่าท่านร้อนวิชาสร้างวัตถุมงคลออกมาเรื่อยๆครับแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ได้ใช้ติดสอยห้อยตัวกัน อาจจะเป็นเพราะว่าท่านกลัววิชาอาคมที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจะตายไปกับตัวท่าน จึงเป็นการนำสรรพวิชาลงสู่วัตถุมงคลของท่านนั่นเอง ได้กล่าวกันว่าจิ้งจกหลวงปู่ชูนั้นนะครับขณะเสกถ้าอันไหนใช้ได้จริงจะต้องวิ่งมาประกบกัน วิธีการใช้จิ้งจกหลวงปู่ชูมหาเสน่ห์นั้น ตามคนแก่โบราณบอกวิธีใช้ไปว่าให้เขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด วันเวลาเกิดได้ยิ่งดีครับ จากนั้นนำชื่อนามสกุลนั้นประกบเข้าในตัวจิ้งจก แล้วพันด้วยสายสิญจน์จูงศพหรือว่าสายสิญจน์มัดตาสังจะเกิดเป็นความมหาเสน่ห์คิดคำนึงถึงครวญหาตลอดเวลา กล่าวกันว่าใครจะมีโชคจิ้งจกหลวงปู่ชูจะร้องทักออกมาให้เราได้รับรู้ครับจะได้เป็นเครื่องรางลึกลับที่น้อยคนจะทราบนะครับพี่ๆล่ะครับรู้จักจิ้งจกคู่หลวงปู่ชูวัดหนองโรงหรือไม่